ครับ แล้วก็พามาดูเจ้า ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ นี่ก็เป็นชุดกล่องฟิวส์ด้านในฝากระโปรงนะครับ ครับ เจ้าหนูมันก็เข้าไปทำรังเป็นอันที่เรียบร้อยนะ โอเค มาด้วยอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับคันนี้ก็ ได้ทำให้ติดมาแล้วก็วิ่งมาได้นะครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ กลายเป็น บ้านแล้วก็รังเจ้าหนูเป็นอันที่เรียบร้อย ครับมันดูแล รักษารถนะครับอย่าให้เป็น บ้านของเจ้าหนูนะครับ หนูมันจะกัดสายไฟนะครับ นี่ก็เราต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็กัดนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติด นะครับ โอเคนะครับ ครับ